สวัสดีครับผมแบงค์ทัพพูชาแนลนะฮะดูนะฮะ FC นั่งทำอะไรเนาะนะฮะคุยกับใครนะ นะครับผม อากาศเย็นมากนะครับผม นะฮะ อยู่ตรงหน้า บ้านลุงนะฮะ มีใครมานะฮะ FC ใคร
นักท่องเที่ยวมา
โอ้นักท่องเที่ยวมานะฮะ FC
ลองถามเขาดู
ลองถามมันไม่ได้ถามเหรอมันไม่ถามเหรอ
ฮะ
ไม่ไปถามเหรอ
ผมโหลดคลิปอยู่โทรศัพท์
อ๋อ
ก็เลยยังไปไม่ได้
วันนี้ได้50คลิปแล้วใช่ไหม
ผมว่าจะเอาสัก100ครับ
เอา100คลิปเลยเหรอ
100เลยครับ
โอ้โหเอาเยอะเกินนะ
ไม้ขาผมเนี่ยลอยแล้วครับ
<laughs>
ลอยแล้วครับลอยแล้วตอนนี้
ร้อยแล้วใช่ไหม
เดินอย่างนี้แล้วเนี่ย
โอ้ดูนะโอ้ร้อยแล้วนะ
เดินจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
อืม
ขาลอยขาลอย
เอ้ยดำ
เฮ้ยเอาอะไรวะ
เอา
งงเลย เอาแมงทับพลู
นะครับเนาะก็มีนักท่องเที่ยวมานะฮะ อยู่หน้าบ้านลุงนะครับเนาะ นะครับ ไม่ดา มีหลายๆช่องนะ FC โอกาสลมเย็นแล้วนะดูนะ FC ลมนะ FC ลมนะหนาวมากนะครับผม จนผม ไม่อยากออกมาข้างนอกเลยนะฮะอากาศลมนะฮะ FC นี่ฮะ ว้าวนะฮะ แม่ดานะฮะกำลังไลฟ์สดอยู่นะฮะลมแรงมากเลยนะฮะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ หลายช่องก็ปักหลักอยู่ตรงนี้นะฮะ FC นี่หลายๆช่องนะฮะ กินขนมอะไรต่างๆต้องใส่เสื้อแขนยาวทุกตัวนะฮะเพราะอากาศมันหนาวนะครับ
ไม่หนาวครับ
ไม่หนาวเนาะถอดเสื้อเลย
ไม่เอาครับ
ฮะทำไม
ผมไม่ชอบแก้ผ้า
ผมไม่ชอบแก้ผ้า นะครับไปดูที่เขา นี่ฮะหลายช่อง ขายของตลาดน้อยนะ FC ว้าวนะครับลมหนาว
ไม่ต้องรดน้ำผัก
อันนี้เคลื่อนไหวเลยนะฮะ
ปลูกอะไรอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ต้องรดน้ำผักใช่ไหม
ใช่ไม่รดมันหนาว เคลื่อนไหว
โอ้ยเขาปลูกไป3-4 แปลงแล้ว ปลูกอะไรไปบ้างแล้ว
มีใบแมงลัก
ใบแมงลัก
ผักชีหอม
ผักชีหอม
ผักชีลาว
ผักชีลาว
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง ปลูกไปกี่ผักแล้ว
อ๋อเหรอ
เม็ดพันธุ์เขาไม่มีเราอยากปลูกเราก็ปลูกเลยไว้กินกันนี่ไง
ใช่ นะครับ พี่เสือก็นั่งอยู่นะครับ
เขาเพิ่งปลูกได้ 2 วัน
ไม่
อยากได้เม็ด
เม็ด
เออ พูดก็พูดไม่ถูก
เราไปอันนี้เอาก็ได้ แล้วเพราะเรามาปลูกส่วนตัว เรามาปลูกส่วนตัวแล้วก็ไปเอาที่เตางอยไง
ไปเอาเลยเหรอ
ไปเอา ไปเอาที่เตา
กล้วยนี่นะฮะ FC มาดูร้านนี้นะ FC เนาะ อ้าว พี่แดงมาปักหลักอยู่ตรงนี้นะ FC พี่แดง พี่แดงผมแล้วนอน โอ้โห นะครับ มาจำลองก็อยู่นี่นะ
สังเกตดูทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถใครก็ช่างนะคะ ก็จะสังเกตทะเบียนรถนะคะว่าเป็นรถของใครนะคะ
พี่แดง
เอากางเกง
คลุมเลยนะ
ใส่เลยนะคะ ตอนนี้หนาวกันแล้ว
หนาว ทุกคนหนาวนะฮะ
ใส่ถ้าหนาวแบบนี้
ใส่นะฮะ
ปกตินะครับ ตรงนี้จะเงียบเหงามากเลยนะ
นะครับ ก็หามะขาม
สวัสดีครับ
แทกเอาบอก
ไม่ ก็ใส่ดูเนาะ ใส่ดูมันพอดีก็โอเค
แล้วอยู่บ้านจะได้เอาใส่คลุม
นี่ครับ พี่แดง
ว่าไง
ครับผม
กระบี้ แมงกะบี้อะ รู้จักหมดอะ
ออกมาถ่ายคลิปครับ ไม่มีคลิป
ไม่มีคลิป
เอา วันนี้ยายหนิงอยู่ครับ
ครับ
มีแว่นใหม่ด้วย
แว่นใหม่ด้วย มาแบบใหม่
มาแบบใหม่นะครับ
คนเก่าแต่มาแบบใหม่
คนเก่าแต่มาแบบใหม่นะครับ
คนใหม่
ข้างๆก็คือ
คุณสุตรีนะคะ ขอบคุณ
ยายจำลองนะครับ นี่ต้องมีที่คาดผมนะฮะ เดี๋ยวใครเนี่ย ใครเนี่ย
ฮะ
ใครเนี่ย
โอ้
ฮะ
คนธรรมดา
คนธรรมดา ช่องไหนเนี่ยเราเนี่ย
ช่องไหน
ฮะ คล้ายๆเหมือนตระกูลแมงนะ ใช่ไหม
ครับ
ตัวปลอมไหมเนี่ย ถ้าตัวจริงนะฮะ เอ๊ะ ใครนอนเปลแมงกะพรุน
พี่แดง พี่แดงชาแนล
ใช่เหรอครับ
ใช่ผม
เขาหายใจออกหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ไปดูก่อน
นี่นะ FC ก็มานะครับเนาะ มาทักทายนะครับ
นะครับ เดี๋ยวผมขอเสียงหน่อยนะ
คึกคืน
อับดุลเอ้ย
นี่นะครับ ป้าจำลองนะฮะ ยาหนิงนะฮะ
เอ้ย เดี๋ยว แมงกะพรุน
ฮะ
ไม่มีเสียงตอบรับ
หัวใจบอกมาให้นะคะ
แมงกะพรุนไม่มีเสียงตอบรับเลย
เรากำลังฝันถึงนางฟ้าอยู่
ฮะ นางฟ้า
เออ
โอ้ ทำไมแมงกะพรุนรู้ครับ
โอ้ย
โอ้ย
บ่อยๆ
เอาไป
เออ เราเนี่ย
จริงไหมพี่แดง พี่แดงเงียบอยู่
พี่แดงเนี่ย บอกเลย พี่แดงเนี่ย
เออ ยังไง
น้องมีตังค์เปล่า
เออ นางฟ้าอะไรเนี่ย ถามหน่อย
ฮะ
นางฟ้าอะไร พี่แดง พี่แดงคลุมผ้าอยู่เนี่ย พี่แดงนะครับ โอ้ พี่แดงเงียบกริบเลยอะ ใช่พี่แดงไหมเนี่ย
เรากำลังดูรูปโปรไฟล์สาวๆ อยู่
อ๋อ โอ้โห นะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะ เขียนเองนะครับ
เราเนี่ย ต้อง
ไปไหนแล้ว
นิกกี้นะฮะ นิกกี้
ขึ้นข้างบน นอน นอน นอนข้างล่างนู่นแหละ
นี่นะครับ
โอ้ย กล้องคนสิล่มนะนิกกี้นี่แหละ
เอาไปไหนมา ทางขอเนาะ
หยิกตีน หยิกตีนแน่นเลยนะ หยิกแน่นเลยอ่ะ เนี่ย โอ้โห เนี่ยใส่เขียวนะพี่แดง
แล้ว
นะฮะ อากาศหนาวมากเลยนะ FC ก็พา FC มานะครับ ดูหน้าลานองค์ปู่นะฮะ วันนี้นะครับ
ใช่หรือไม่ใช่ อ้าว นะครับ แต่ก่อนยังไม่เคยเห็นนะเนี่ย
นี่ค่ะ เอาของป้าจำลองมาใส่
เอาเหรอ
ป้าจำลองดูสิ
ไม่เหมือนหรอก
ไม่เหมือน ป้าจำลองบอกว่ายังไงก็ไม่เหมือนป้าจำลองนะคะ
เหมือนไหม ขนาด FC ยังว่าไม่เหมือน
ยังไม่เหมือนนะคะ ค่ะ ไม่เหมือน คนละสไตล์
ไม่เหมือน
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 แม่กะบี้ก็บอกว่าไม่เหมือน
ไม่เหมือน ไม่เหมือน คนละสไตล์กัน
ทัพภูก็บอกไม่เหมือน
เหมือนไหม
เหมือนไหม เหมือนยายไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน โอ้ย งั้นไม่เหมือนสักคนเลยนะคะ
ไม่เหมือนสักคนเลยนะเนี่ย
ไม่เหมือนสักคนเลย
ไม่เหมือนสักคนเลย ย่านิงต้องใส่แว่นตา ใส่ตุ้มหูยาว แค่นั้น
เออ แว่นตา
ไม่ต้องใส่
ใส่
นะฮะ
นะคะ
สไตล์เจ้า
สไตล์นะคะ นี่ก็คือสไตล์ ทำเป็นสไตล์ป้าจำลอง แต่ไม่เหมือนป้าจำลองนะคะ ทำให้เหมือนแต่ไม่เหมือน
ทำให้เหมือนแต่ไม่เหมือน
ถ้าเกิดว่าอยากจะเหมือนอีกสักข้อนะครับ
แมงทับพลูกับแมง
แต่งอะไรใส่อะไรเข้าไปอีก
จะต้องร้องเพลงครับ
ต้องร้องเพลง
ยายจำลองตัวจริงต้องร้องเพลง
เนาะ
ร้องเพลงเพราะๆ
ตั้งได้ เดี๋ยวนี้ก็ตั้งได้ เขาไม่มีอะไรนะ คนเขาว่าชิคๆ เนาะ โอ้ มันก็แบบแกก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไทยบ้านนอกไปไหน
ไม่ได้ว่า
เห็นไทยบ้านนอกไหม
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเหรอ อยู่หรือเปล่า อยู่ไม่อยู่
กว่าแล้วนะคะ
ครับผม นี่ฮะ นั่นก็เป็นบรรยากาศของหน้าลานองค์ปู่นี่ครับ ลูกนี้ก็จะไปทำส้มตำนะ FC เนาะ อร่อยมากนะครับ ลูกมะอกนะฮะ เขาเรียกว่าลูกมะอกนะฮะ FC
แมงทับพลู อันนี้มะเขืออะไรนะ
มะอก
ฮะ
มะอก
มะอก โอ้โห มะเขือที่มันมีขนน่ะเหรอ
เออ มะอก
มะอก
ใช่
มะอกนะ มะอกหรือมะอึกเนี่ย
มะอก
มะอก
ป้าจำลองนะคะ
นี่เหลืองๆ นะ FC
เนี่ยเหรอ
ครับ
อุ้ย มะอกนะแม่บอกมะอกนะ
ใช่
มันจะมีขนๆ น่ะ
ใช่
อันนี้เขาทำ จะบอกนะว่าเอาไปตำส้มตำอะ
ใช่ เอาไปตำส้มตำ
ไอเนี่ยเหรอ
ใช่
โอ้โห เหลืองๆ ก็มี
เอา ส่วนมากจะเอาลูกเหลืองๆ ไปอะ
อ๋อ เอาลูกเหลืองๆ ใช่ไหม
ใช่ มันสุกเนี่ย
เพราะว่าผมดูต้นก็รู้แล้วว่ามันออกแนวคล้ายๆ มะเขือพวงนะ
อ่าฮะ
นี่นะ
นี่นะครับผม แล้วก็ประมาณนี้ FC น้องก็พา มาพา FC มาชมนะครับเนาะ บรรยากาศนะฮะ ของหน้าลานองค์ปู่นะครับ หน้าบ้านของลุงนะฮะเนาะ ก็เจอพี่ๆ ยูทูบเบอร์หลายๆ ช่องนะฮะ ก็ไลฟ์สดแล้วก็นั่งหนาวอยู่นะครับผม
นั่งหนาว
โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยครับ แมงทับพลูชาแนลครับผม